สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับพระคำยามเช้า วันนี้เรามาคุยตอนที่สองเรื่องพระเยซู จะเสด็จกลับมา ลักษณะนิสัยของคนก่อนพระเยซู จะเสด็จกลับมาจากพระธรรมสองทิโมธีบทสามข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ห้า
พระธรรมสองทิโมธีบทที่สามข้อหนึ่งถึงห้า แต่จงเข้าใจข้อนี้ คือว่าในสมัยจะสิ้นยุคนั้น จะเกิดเหตุการณ์กลียุค เพราะมนุษย์จะเห็นแก่ตัว เห็นแก่เงิน เย่อหยิ่ง ยโส ชอบด่าว่า ไม่เชื่อฟังคำบิดามารดา อกตัญญู ไร้ศีลธรรม ไร้มนุษยธรรม ไม่ให้อภัยกัน ใส่ร้ายกัน ไม่ยับยั้งชั่งใจ ดุร้าย เกลียดชังความดี ทรยศ มุทะลุ หัวสูง รักความสนุกยิ่งกว่ารักพระเจ้า ถือศาสนาแต่เปลือกนอก ส่วนแก่นแท้ของศาสนาเขาไม่ยอมรับ คนเช่นนั้นท่านอย่าคบ
สิ่งหนึ่งที่เป็นการ ยืนยันกับคำที่พระเยซูได้กล่าวว่าความรักของคนก็เยือกเย็นลง แต่ความอธรรมแผ่กว้างออกไป อะไรเป็นตัวยืนยันที่ไม่สุด สิ่งที่เป็นตัวยืนยันไม่สุดคือลักษณะนิสัยคน และพระเยซูก็ย้ำอันนี้ เรื่องของความรักของคนจะเยือกเย็นลง คนจะข่มเหงกัน คนจะทรยศกัน คนจะ เขาเรียกว่าชิงดีชิงเด่นกัน คนจะไม่รักกัน นะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น ก็เลยมาถูกอธิบายนิสัย หรือลักษณะนิสัยของคนในยุคก่อนที่พระเยซูจะเสด็จมาโดยสาวกของพระเยซูคือท่านอาจารย์เปาโล ที่ได้พูดถึงในพระธรรมสองทิโมธีบทที่สามเนี่ยนะฮะ ที่จะพูดถึงลักษณะนิสัยของคนว่าเป็นไงบ้าง สิ่งที่เรามองเห็นลักษณะนิสัยของคนและกำลังเกิดขึ้นเป็นจริงในปัจจุบันนี้นะครับ และนี่แหละคือตัวยืนยันว่าที่พระเยซูตรัสไว้มันเป็นความจริง นะครับเพราะในช่วงนั้นก็ห่างกันพอสมควรเรียกว่ายี่สิบปีนะครับ นะที่ได้เขียนไว้สิ่งต่างนี้ก็เกิดขึ้นแล้วนะหลังจากที่พระเยซูเสด็จขึ้นไปสู่สวรรค์นะครับโดยที่เปาโลใช้คำพูดว่าจงเข้าใจในข้อนี้ คือว่า ก่อนสมัยก่อนจะสิ้นยุคนั้นน่ะจะเกิดเหตุการณ์กลียุค และอะไรล่ะเป็นเหตุทำให้เกิดเหตุการณ์กลียุค นะครับก็เพราะนิสัยของคน นะ การจะเกิดเหตุการณ์กลียุคหรือไม่กลียุคเนี่ยไม่ขึ้นกับสภาพแวดล้อมแต่ขึ้นอยู่กับนิสัยของคนเลย นิสัยของคนที่ก่อให้เกิดกลียุคเป็นนิสัยแบบไหนบ้าง นะก็เปาโลก็อธิบายชัดเจนซึ่งถอดมาจากทัศนะความคิดของพระเยซูที่ได้พูดไว้อันดับแรกคือความเห็นแก่ตัว ความเห็นแก่ตัวเนี่ยสำคัญ แต่เราก็เอามาอิงกับคำว่า อะไร ศูนย์กลางนะเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางความเห็นแก่ตัวเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางถือว่าอันเดียวกันนะ นะฮะ ไม่สนใจคนอื่น คำว่าเห็นแก่ตัวคือไม่สนใจคนอื่น สนใจตัวตัวเอง นะฮะสนใจกับสิทธิที่ตัวเองจะได้รับ แต่ไม่สนใจกับหน้าที่ที่ตัวเองจะทำ ที่ต้องทำอันนั้นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคนนั่นคือความเห็นแก่ตัวของคนเรียกร้องนู่นเรียกร้องนี่แต่พอจะทำไม่ทำ นะใช่ว่าไม่ใช่หน้าที่แต่จริงมันคือหน้าที่อันนั้นคือสิ่งที่เกิดขึ้นเรามองเห็นภาพง่ายๆคนเราจะไม่สนใจกันมากขึ้นต่างคนต่างอยู่ ตัวใครตัวมันอันนี้ชัดเจนมากขึ้นนี่แสดงออกถึงความเห็นแก่ตัวของคน ลักษณะที่สองคือ เห็นแก่เงิน นะฮะถ้าพูดกันกันไปกันมาในยุคนี้จะเห็นว่าคนเราเนี่ยเอาเงินเป็นตัวตั้งนะหรืออีกคำพูดหนึ่ง ที่รวมๆไปทั้งหมดก็คือเอาผลประโยชน์เป็นตัวตั้ง นะฮะ คำว่าผลประโยชน์หมายความว่าอะไรก็ได้ที่มันแปลมาเป็นเงินได้ เช่นตำแหน่งมันแปลมาเป็นเงินได้ นะครับชื่อเสียงเกียรติยศมันแปลมาเป็นเงินได้ทั้งหมดนี้แสดงว่าเห็นแก่เงินไง แต่อะไรทำให้ได้มาซึ่งเงินก็ทำหมดอะ นั่นก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแม้ต้องอ ทำร้ายคนหนึ่ง เพื่อจะได้เงินก็ยินดี นะครับแม้ต้องเสียผู้เสียคนเพื่อจะได้เงินก็ยินดีนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น นิสัยที่สามคือนิสัยเย่อหยิ่ง ยโสเอารวมกันเลยทั้งเย่อหยิ่งทั้งยโสเนี่ย นะสรุปความง่ายๆคือว่าคิดว่าตัวเองดีกว่าชาวบ้านเขา นะครับพอคิดว่าตัวเองดีกว่าชาวบ้านปั๊บเนี่ยสิ่งที่ตามมาคืออะไรชอบด่าว่า นะ ไอ้นั่นมันเป็นงี้ไอ้นี่เป็นงั้นทำไมเป็นงั้นคือตัวเองดีอ่ะพอรู้สึกตัวเองดีปั๊บก็ตำหนิชาวบ้านเขาด่าว่าเขา นั้นพระพี่ว่าชอบด่าว่าเย่อหยิ่งยโสชอบด่าว่า สิ่งที่ตามมานะที่มองเห็นภาพชัดคือไม่เชื่อฟังคำบิดามารดา อกตัญญู นะครับอันนี้คือตามมาเลยจะเห็นว่าคนในยุคปัจจุบันจะมีความรู้สึกว่าไม่ค่อยได้ใส่ใจกับพ่อแม่มากนัก นะฮะแต่โดยเหตุผลใดก็ตามแต่แต่จริงๆต้องใส่ใจตามหลักการ นะต้องใส่ใจ ทีนี้รู้สึกว่ากฎหมายมีไว้คนแก่ก็มีกฎหมายในการดูแลคนแก่ นะถ้าเป็นต่างประเทศก็มีอะไรมีเงินเดือนให้ประเทศไทยก็เริ่มเรียนละเรียนแบบนะมีเงินเดือนสำหรับผู้สูงอายุเดือนละหกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อยหรือพันหนึ่งตามอายุของคนหลังจากเกษียณอายุแต่ก็จำนวนไม่เยอะแต่ต่างประเทศนี่ชัดเจนแสดงว่า ลูกเนี่ยผลักภาระไปให้กับส่วนกลางในการดูแล ตัวเองไม่ดูแล นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องของความอกตัญญูระดับหนึ่งไร้ศีลธรรม ทำอะไรก็ตามแต่ไม่เคยเอาศีลธรรมเป็นตัววัด นะฮะไม่เคยเอามนุษยธรรมเป็นตัววัด นะฮะเอาแต่เหตุและผลของตัวเองเป็นตัวตั้ง อันนี้ถือว่าเป็นคนไร้ศีลธรรม อะไรที่ได้ประโยชน์ถือว่าใช่อะไรต้องเสียประโยชน์ถือว่าไม่ใช่จะออกมาในแนวเนี้ย ถึงแม้ไม่ออกมาตรงๆมันก็ออกมาในแนวเนี้ย สิ่งที่มองเห็นได้ภาพชัดคือว่าไม่ให้อภัยกัน ทำผิดแล้วโกรธจะมันตาย ตายจะมาเผาผี นะฮะถ้าอีกฝ่ายหนึ่งทำผิดพลาดจะหัวเราะเยาะเย้ยและก็ซ้ำเติมนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น พอคนเราเห็นแก่ตัวเห็นเงินเห็นแก่ได้ไม่มีมโนธรรมอกตัญญูไร้ศีลธรรมการใส่ร้ายกันและกันก็ง่ายขึ้น นะไม่สนใจว่าการใส่ร้ายเนี่ยจะทำให้ใครเกิดอะไรมั่งการยับยั้งชั่งใจก็ มีน้อยลงความดุร้ายก็มีมากขึ้นเขาเรียกว่าคนหัวร้อนนะนะนะครับนี่คือลักษณะนิสัยของคนที่เกิดขึ้นในยุคนี้ปัจจุบันนี้นะครับทำไมมนุษย์จึงมีนิสัยแบบเนี้ย สิ่งที่มองเห็นได้ว่าเพราะว่าในใจเขาไม่มีพระเจ้าเขาปฏิเสธพระเจ้า ข้างบนว่าเขาปฏิเสธพระเจ้าไม่เอาพระเจ้า พอใจไม่มีพระเจ้าปั๊บเนี่ยสำคัญเพราะคนเรานี่มาจากพระเจ้านะ ถ้าเขามาจากพระเจ้าและใจไม่มีพระเจ้ามันจะเป็นเหมือนพระเจ้าได้อย่างไรเพราะพระเจ้าไม่มีนิสัยแบบนี้นะครับนั่นคือสิ่งที่สำคัญเมื่อเขาไม่เอาพระเจ้าสิ่งที่ตามมาคืออะไรการถูกหลอกลวงทางความคิดการถูกหลอกล่อทางความคิดมารเป็นเจ้าของความโกหกมันจะโกหกนู่นโกหกนี่ยุคนี้ต้องประชาธิปไตยแล้วก็แปลความประชาธิปไตยที่ผิดๆกันไป ยุคนี้มันต้องเรื่องของสิทธิส่วนบุคคลแล้วก็แปลความเรื่องสิทธิบุคคลที่ไม่ตรงกับที่มันควรจะเป็น นะครับนั่นคือสิ่งสำคัญเช่นสิทธิมนุษยชนมีไว้เพื่อป้องกันไม่ให้เราละเมิดใคร แต่ทุกวันนี้เรายึดเอาไว้เพื่อไม่ให้ใครมาละเมิดเรา แต่ตอนเราละเมิดคนอื่นเนี่ยเราไม่พูดถึงแต่คนอื่นละเมิดเราไม่ได้อันนี้คือการเรียกแปลสวนทางกันนั่นก็อยากจะหนุนใจมองเห็นว่านี่คือนิสัยคนที่เกิดขึ้นเยอะไหมเยอะปัจจุบันนี้ใช่ไหมใช่แสดงว่าพระเยซูใกล้จะมาแล้ว หน้าที่ของเรา ให้เรามีชีวิตอยู่ในพระเยซู กับพระเยซูยืนกับพระเยซูให้มั่นและเราจะปลอดภัยร่วมใจฐานครับพระบิดาพระเจ้าสรรเสริญขอบคุณในความรักของพระองค์พระเจ้าใหญ่สมควรแก่การสรรเสริญพระเกียรติจงมีแด่พระเจ้าในที่สูงสุดขอคำหลายยืนหยัดยึดมั่นอยู่ในพระองค์ตลอดไปในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
คำถามสำหรับการใคร่ครวญ อะไรเป็นตัวชี้วัดว่าชีวิตของเราอยู่ในพระคริสต์
ข้อคิดประจำวันนี้นะครับพระคริสต์อยู่ในเราเราอยู่ในพระคริสต์ชีวิตปลอดภัย
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับช่อง KKPL Live และสนับสนุนพันธกิจของเรา ผ่านช่องทางที่ปรากฏบนหน้าจอ